สวัสดีค่ะ ตอนนี้ผลตรวจภูมิแพ้แฝงจากเส้นผมของสุ่ยก็มาแล้วนะคะ เราสามารถเลือกดูผ่านลิงก์เลยหรือกด save ใส่โปรแกรมต่างๆก็ได้อย่างเช่น Good Note ถ้าดูผ่านเว็บไซต์เราสามารถกดดูหมวดหมู่ตรงสารบัญได้เลยนะคะ สะดวกสุดๆเลย สีแดงๆนี่ก็คือสิ่งที่เราแพ้แบบปฏิกิริยาสูงนะคะ คือทานนิดเดียวก็อาจจะท้องอืดท้องเฟ้อสิวขึ้น ปวดหัว อาหารไม่ย่อยคันจมูกได้เลย ส่วนสีส้มคือรองลงมา ปฏิกิริยาปานกลาง แต่ถ้าหากทานหลายๆอย่างรวมกันก็อาจจะทำให้มีอาการได้เช่นกันค่ะ ส่วนสีเขียวคือทานได้ปกติเลยนะคะ ตัวสุยเองดูจากในผลคือจะมีปฏิกิริยาสูงกับพวกธัญพืชหรือพวกกลูเตน คือทานแล้วไม่ดีต่อสุขภาพของสุยแน่นอน เพราะที่สังเกตมาเวลาสุยทานพวกนี้สุยจะท้องอืดไม่ค่อยย่อยค่ะ ต่อมานะคะ การวิเคราะห์ภูมิแพ้แฝงต่อสิ่งแวดล้อม ที่สุยมีอาการก็อย่างเช่นยุงเลยค่ะ คันสุดๆเลย และยังมีการวิเคราะห์ภูมิแพ้แฝงต่อโลหะภูมิแพ้แฝง วัตถุเจือปนอาหาร เขาก็จะบอกว่าเราแพ้อะไรบ้าง มีอันไหนที่เราแพ้นะคะ ต่อมาการวิเคราะห์แร่ธาตุและสารอาหาร แร่ธาตุสุยจะขาดโครเมียมไป ส่วนระดับวิตามินผลตรวจของสุยออกมาอยู่ในเกณฑ์ครบทุกอันเลย ส่วนการวิเคราะห์สุขภาพของลำไส้ของสุยเกือบครบเลยค่ะ ขาดไปแค่อย่างเดียว แต่ภาพรวมของสุขภาพทางเดินอาหารของสุยคือย่อยไม่ค่อยดีเลย และพวกนี้ก็จะเป็นตัวช่วยย่อยไขมันด้วยซึ่งสุยขาดไปค่ะ ส่วนอันไหนที่ขาดไปนะคะ เขาก็มีบอกนะคะว่าแหล่งที่มาเราสามารถหาจากที่ไหนได้ กินอะไรได้บ้าง แนะนำมาอยู่ในนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวสุยจะลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินตามที่ report แนะนำมานะคะ และมาดูกันว่าจะเป็นยังไง